เมื่อตัวเลขเงินเฟ้อไม่เป็นใจให้เฟดลดดอกเบี้ย ตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐล่าสุดเดือนมกราคมนะครับออกมาสูงกว่าคาดการณ์ที่ร้อยละ ศูนย์จุดสาม เดือนต่อเดือนและก็ร้อยละ สามจุดหนึ่ง แบบปีต่อปีชี้ถึงแรงกดดันเงินเฟ้อในสหรัฐที่ยังมีอยู่ไม่ได้เป็นขาลงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้การลดดอกเบี้ยของเฟดที่ตลาดการเงินโลกรออยู่น่าจะล่าช้าออกไปเพราะเฟดนั้นคงจะรอดูข้อมูลมากขึ้นที่สำคัญข้อมูลชี้ถึงความเป็นไปได้ที่อัตราเงินเฟ้ออาจจะไม่สามารถลดสู่เป้าร้อยละสองได้ง่ายอย่างที่เฟดอยากจะเห็นเพราะว่าโครงสร้างเศรษฐกิจที่เปลี่ยนแปลงไปและนี่คือประเด็นที่จะเขียนกันในวันนี้ ถ้าว่าเรายังจำกันได้นะครับในการประชุมคณะกรรมการกำหนดนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดเดือนที่ผ่านมาเฟดนั้นได้ย้ำแล้วว่าก่อนตัดสินใจลดอัตราดอกเบี้ยคณะกรรมการต้องการเห็นข้อมูลมากขึ้นว่าอัตราเงินเฟ้อในสหรัฐนั้นจะลดลงต่อเนื่องสู่ร้อยละสองเพื่อให้เกิดความมั่นใจในการตัดสินใจลดอัตราดอกเบี้ยเป็นแนวคิดนะครับที่ขีดเส้นใต้อย่างชัดเจนเลยเงื่อนไขที่ธนาคารกลางสหรัฐจะลดอัตราดอกเบี้ยในปีนี้ อัตราเงินเฟ้อสหรัฐล่าสุดนั้นก็คือตัวเลขเดือนมกราคมครับที่นำมาประกาศในเดือนกุมภาพันธ์นี้แหละดูแล้วจะไม่ค่อยเป็นใจให้เฟดลดดอกเบี้ย จากแนวคิดที่ธนาคารกลางสหรัฐระบุไว้เป็นเงื่อนไขคืออัตราเงินเฟ้อเดือนมกราคมออกมาสูงกว่าคาดทั้งอัตราเงินเฟ้อแบบทั่วไปและก็อัตราเงินเฟ้อแบบพื้นฐานนะครับ อัตราเงินเฟ้อทั่วไปเนี่ยเพิ่มขึ้นร้อยละ ศูนย์จุดสาม จากเดือนก่อนหน้าแล้วก็ร้อยละ สามจุดหนึ่ง จากระยะปีเดียวกันซึ่งแม้ว่าจะต่ำกว่าร้อยละ สามจุดสี่ ของเดือนก่อนหน้าแต่ก็ไม่ต่ำพอเทียบกับคาดการณ์ของที่ตลาดคาดเอาไว้ที่ร้อยละ สองจุดเก้า ส่วนอัตราเงินเฟ้อพื้นฐานที่ไม่รวมราคาอาหารและก็พลังงานนั้นตัวเลขก็เพิ่มขึ้นร้อยละ ศูนย์จุดสี่ จากเดือนก่อนหน้าร้อยละ สามจุดเก้า จากปีก่อนสูงกว่าที่ตลาดคาดการณ์กันเอาไว้คือเงินเฟ้อเดือนมกราคมเนี่ยไม่ได้มีการปรับลงอย่างรวดเร็วตามที่ตลาดอยากจะเห็นครับ ในรายละเอียดแรงกดดันเงินเฟ้อในสหรัฐที่ยังมีอยู่นั้นจะอยู่ในหมวดหมู่ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยและก็การบริการเป็นสำคัญในเดือนมกราคม ค่าใช้จ่ายในหมวดหมู่ที่อยู่อาศัยในสหรัฐนั้นเพิ่มขึ้นร้อยละหกจากปีก่อนหน้าซึ่งค่าใช้จ่ายหมวดหมู่นี้มีสัดส่วนประมาณสองในสามของค่าใช้จ่ายการบริโภคทั้งหมดที่นำมาคำนวณในหมวดของเงินเฟ้ออีกหมวดหนึ่งก็จะเป็นราคาที่เพิ่มขึ้นของค่าบริการครับเช่นค่าโดยสารเครื่องบินค่าบริการทางการแพทย์แล้วก็ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับร้านอาหารแล้วก็โรงแรมซึ่งเป็นการสะท้อนเลยนะครับว่า ในตลาดแรงงานเนี่ยยังเป็นแรงกดดันขาขึ้นต่อเงินเฟ้อแม้ว่าอัตราการเพิ่มจะลดลง ตัวเลขเงินเฟ้อในเดือนมกราคมที่สูงกว่าคาดทำให้ผู้ที่อยากจะเห็นการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยต้องผิดหวังนะครับเห็นได้จากแรงกระทบที่ตัวเลขเงินเฟ้อมีต่อตลาดหุ้นตลาดพันธบัตรและก็ตลาดแลกเปลี่ยนสกุลเงิน นักวิเคราะห์ประเมินว่าตัวเลขดังกล่าวนั้นทำให้การตัดสินใจการลดดอกเบี้ยของเฟดจะล่าช้าออกไปมองว่าการลดครั้งแรกอาจจะลากยาวไปถึงช่วงกลางปีนี้เพราะว่าเฟดนั้นจะต้องดูข้อมูลมากขึ้นและก็นานขึ้นเพื่อให้มั่นใจว่าอัตราเงินเฟ้อจะลดลงต่อเนื่องและก็ไม่มีความเสี่ยงที่เงินเฟ้อจะกลับมาเป็นปัญหาอีกครับ คำถามก็คือว่าอัตราเงินเฟ้อของสหรัฐนั้นจะปรับลงและก็ลงได้เร็วแค่ไหนต่อจากนี้ไป เรื่องนี้เนี่ยถ้าดูจากสองหมวดหมู่ที่เป็นแรงกดดันด้านเงินเฟ้อยังมีอยู่ก็คือการที่เราสำรวจจากค่าใช้จ่ายที่อยู่อาศัยแล้วก็การบริการเพราะเองคิดว่าการปรับตัวของอุปสงค์และอุปทานนั้นจะทำให้แรงกดดันด้านเงินเฟ้อในทั้งสองหมวดหมู่นี้ลดลงซึ่งก็เป็นสิ่งที่เฟดคาดการณ์เพราะว่าจะมีปัจจัยเช่นอุปทานคอนโดและก็บ้านที่พร้อมให้เช่าที่จะเพิ่มมากขึ้นในอนาคต ทำให้อุปสงค์และอุปทานในตลาดบ้านเช่าหรือว่าที่อยู่อาศัยนั้นจะมีความสมดุลมากขึ้น การปรับตัวในตลาดแรงงานก็คงเช่นเดียวกันครับแต่ที่ท้าทายกว่านั้นก็คือความเป็นไปได้ที่อัตราเงินเฟ้อทั่วโลกและก็อัตราเงินเฟ้อพื้นฐานอาจจะไม่ปรับลงสู่เป้าร้อยละสองได้ง่ายอย่างที่คิด เพราะว่าถ้าดูตัวเลขเงินเฟ้อสหรัฐในช่วงหกเดือนที่ผ่านมาจะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าอัตราเงินเฟ้อทั่วไปเนี่ยยืนระยะอยู่ประมาณร้อยละสามไม่ปรับลงต่อเลยขณะที่อัตราเงินเฟ้อพื้นฐานก็ยังยืนระยะอยู่ที่ประมาณร้อยละสี่ไม่ปรับตัวลงต่อเช่นเดียวกัน ชี้เห็นเลยนะครับว่าช่วง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายของการตัดสินใจลดเงินเฟ้อเนี่ยการปรับลงของอัตราเงินเฟ้อจะค่อนข้างหนืดและก็ลงยากมากเหมือนกับว่ามีแรงต้านอยู่ซึ่งเฟดนั้นก็ตระหนักถึงเรื่องนี้แต่ก็ยังไม่ได้พูดออกมาอย่างชัดเจนครับดังนั้นถ้าเกิดว่าตัวเลขเงินเฟ้อ สองถึงสาม เดือนข้างหน้ายังยืนระยะอยู่ในบริเวณแถวนี้ไม่ลดลงต่อก็เป็นไปได้นะครับว่าเศรษฐกิจนะครับนักทุนครับ ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยรวมถึงแนวโน้มทิศทางนโยบายการเงินของเฟดก็อาจจะคงทรงตัวอยู่ในระยะแบบนี้ต่อไปได้เรื่อยๆครับทุกท่านครับนี่คือข่าวที่เราได้นำมานะครับรายงานให้กับนักทุนฟังครับก็ถือว่าเป็นคอลัมน์นะครับทุกท่านครับจากอาจารย์บัณฑิตนิถาวรประธานมูลนิธินโยบายสาธารณะเพื่อสังคมและธรรมาภิบาลครับขอบพระคุณครับผม สนับสนุนโดย XM ตอนนี้มีบัญชีแบบ Swap ฟรีค่าสเปรดถูกนะครับนักทุนซึ่งก็คือบัญชีแบบอันตโลและที่สำคัญบัญชี Standard ทั่วไปยังสามารถรับโบนัสได้สูงสุดถึง หนึ่งหมื่นห้าร้อย ยู เอส ดอลลาร์เลยทีเดียวใครสนใจเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์นะครับ XM นั้นยังเป็นผู้สนับสนุนในเรื่องของการศึกษาด้วยซึ่งก็จะมี Live Education ให้นักทุนได้ทำการศึกษาตั้งแต่ในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปเลยนะครับรายละเอียดแล้วก็คลาสเรียนออนไลน์จะอยู่ที่หน้าเว็บไซต์ XM ด้วยเช่นเดียวกันยังไงก็ขอเรียนเชิญทุกคนเลยนะใครก็ตามที่เป็นลูกค้าของ XM อยู่เรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยครับ Interstellar Group นะครับผมมี PROMOTION ใหม่ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งเรียกได้เลยว่าเป็นโปรยาวจนถึงสิ้นปีนี้เลยนะครับ กับเงื่อนไขง่ายๆเทรดให้ครบ lot size ตามที่ทางโบรกเกอร์กำหนดไว้ แลกเลยไม่ต้องรอลุ้นนะครับนักลงทุนครับรางวัลสูงสุด เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ล็อตแลก บี วาย ดี Dolphin นะครับผมซึ่งเป็นรถไฟฟ้าที่กำลังมาแรงมากก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าจะมีผู้โชคดีในปีนี้นะครับ Pepperstone ตอนนี้มีแคมเปญและโบนัสให้สำหรับ ไอ บี ที่เคยทำกับโบรกอื่นและย้ายมาอยู่กับ Pepperstone นะครับ โดยมีโบนัสให้สูงสุดถึง หมื่น ยู เอส ดอลลาร์เลยทีเดียว โดยจะมีข้อกำหนดด้วยกัน สาม อย่างก็คือ หนึ่ง ลูกค้า ไอ บี จะต้องทำการฝากเงินขั้นต่ำ หนึ่งร้อย ยู เอส ดอลลาร์ สอง ลูกค้า ไอ บี นั้นจะต้องทำการเทรดขั้นต่ำ ห้า lot size หรือ Community สิบ lot size ขึ้นไปนะครับข้อที่ สาม เราจะทำการจ่าย rebate ให้ต่อการเทรดของลูกค้า First Time เริ่มต้นที่ ห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ เมื่อลูกค้า ไอ บี มีคุณสมบัติตรงตามข้อกำหนดทั้งการฝากเงินและการเทรดกับทาง Pepperstone แล้ว ทางโบรกเองนั้นจะทำการจ่ายเงินเข้าบัญชี rebate ของนักลงทุนภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ ถ้าใครสนใจนะครับ ลิงก์การเปิดบัญชีอยู่บริเวณแถวๆตรงคอมเมนต์แล้วก็เรียนเชิญทุกคนนะครับ Pepperstone กับ PROMOTION ต้อนรับตรุษจีนนะครับ เพียงแค่นักลงทุนทำตามเงื่อนไขที่โบรกเกอร์กำหนด จะมีโอกาสได้รับโบนัสสูงสุดถึง สองพันแปดร้อยแปดสิบแปด ยู เอส ดอลลาร์เลยทีเดียว รายละเอียดอยู่ตรงแคปชั่นแล้วนะครับ ฝากเอาไว้ด้วยนะ